คุณเคยเป็นไหมคะที่คุณเนี่ยวิ่งไล่จับผีเสื้อนะคะ คุณวิ่งวิ่งวิ่งไล่จับผีเสื้อแต่ผีเสื้อเนี่ยก็บินหนีไปนะคะ คุณไม่เคยจับผีเสื้อได้เลยนะคะ ถ้าคุณอยากจับผีเสื้อได้ให้ทำแบบนี้นะคะ ให้คุณปลูกดอกไม้รอบๆบ้านคุณปลูกให้สวยเลยนะคะ ให้บานสะพรั่งเมื่อคุณปลูกดอกไม้สวยแล้ว เดี๋ยวผีเสื้อนะคะ ก็จะบินมาดอมดมดอกไม้ในบ้านของคุณในสวนของคุณเองนะคะ เหมือนกันนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยวิ่งไล่ล่าตามความรัก คุณชอบคนนี้ คุณไล่ตามคนนี้ คุณแบบตามเขามากๆเลย เขายิ่งห่างไกลจากคุณไป คุณจะไม่ได้คนคนนั้นมาครอบครอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณดูแลตัวคุณเองเนี่ยให้ดี ให้เป็นคนที่มีความสุข ดูแลบุคลิกให้ดี พัฒนาตัวเองทำตัวเองให้สวยหล่อเก่งฉลาด คนที่คุณอยากได้ คนที่คุณคู่ควร เขาจะเข้ามาหาคุณเอง ดังนั้นแล้วนะคะ จงทำตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งที่คุณอยากได้ อย่าไปไล่ล่า เพราะการไล่ล่าคุณจะไม่เคยได้สิ่งนั้นเลยค่ะ ใครสนใจกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟเพรียเอสนะคะ จัดโปร 3 กล่อง 499 บาท ดื่มทุกวันสุขภาพดีทุกวันนะคะ คุณนุชดื่มทุกวันเลย สัดส่วนดีมากนะคะ ไม่ต้องไล่ตามผีเสื้อ ไม่ต้องไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายวิ่งไล่ล่าตามเอง ใครสนใจ inbox ได้เลยค่ะ